โอ้ ลมพัด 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 โอ้ หัวนะ <laughs> อ้อม หัวนะ
โอ้ ลมพัด
นะ กินข้าวกับอีตา
ลมพัดละ พุ้นน่ะ
นะ พุ้นน่ะ
ผมหลุด
ผมหลุด ผมปลิวแว่ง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 ตอนเช้าอากาศดีนะครับ นั่งกินข้าวข้างหน้าบ้านครับ ครับตาครับ
ลมจิละ
ไม่จัง
ลมบึน แสง ลมแฮงแท้วะ
เออ แสง
ลมพัดจิละ
ลมพัดครับ ลมพัดครับ นี่ครับ ลมพัดครับ หันมาครับ ไม่เห็นหน้าเลยครับ ว่าเอ อ้าว กินข้าวครับ มานะ อ่ะ กินข้าว มา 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 มา
อ้ำ
อ่ะ อ่ะ อ้ำ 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 เก่งเถอะวะ กินข้าวยีเบิดหน่วยละ เก่งจังเลย นี่นะ คันปล่อยนี่ไปเลยแล้วตา อ่ำข้าวก่อนจะหมดแล้วครับ คนเก่งครับ อ่ำข้าวก่อนครับ